สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็จะขอจุดใหญ่สำคัญมาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลายก่อน ให้ถือว่าคำสอนคราวนี้เป็นคราวในระยะต่อไปนี้เป็นคำสอนมาตรฐานประจำสำนัก เป็นการสอนประจำกันในสำนักของเรา และก็เป็นถือเป็นการมาตรฐานในการปฏิบัติ ในวันแรกนี้ก็จะขอเอา พระธรรมอันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุคคลใดปฏิบัติได้ครบถ้วน ท่านผู้นั้นจะเข้าถึงความเป็นผู้สำเร็จทุกอย่างตามที่ตนประสงค์ ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ว่าวันนี้ ในที่นี้เราพูดกันเฉพาะธรรม เรื่องของโลกไม่เกี่ยว โลกจะดีโลกจะชั่วอย่างไรไม่มีความสำคัญ เพราะคำว่าดีของโลกไม่มี โลกมีแต่เลว มันดีก็ดีแบบหลอกๆโลกท่านแปลว่ามีอันที่จะต้องฉิบหายไป ศัพท์นี้ยังจงอย่าถือว่าเป็นคำหยาบ เป็นศัพท์ปกติของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ของหยาบไม่ใช่ของโลนไม่ใช่ของน่าเกลียด และมีคำสอนในที่นี้พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าอิทธิบาท มีสี่รายการอิทธิบาทแปลว่าคุณธรรมที่ทำให้สำเร็จความประสงค์ทุกอย่าง ต้องมีแก่ท่านทุกท่าน อย่าถือว่าไม่ไหวนะ คำว่าไม่ไหวคำว่าไม่สามารถจะต้องไม่มีกับสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไปเถอะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไป ที่นี่ไม่ต้องการคำว่าไม่ไหวของคนใดคนหนึ่ง แล้วก็คนในสำนักเรานี่ที่ยังปากเสียใจเสียอยู่นะเลิกกันสินะ ถ้าไม่เลิกไม่ช้าที่นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันรับไว้ไม่ไหวไล่กลับ อย่าให้มันมีมันอยู่ในสำนักของสมณะเราผู้สงบ ยังจะมีอารมณ์เสียอยู่อีกเนี่ยมันนั่งอยู่กันทำไม ไปที่อื่นเสียก็หมดเรื่องหมดราวไป ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า มีอารมณ์ใจไม่ดีพอ ถ้ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอนี่ก็เลยทำคนอื่นเขาเสียด้วย สำหรับอิทธิบาทสี่นี่มีอย่างนี้หนึ่งฉันทะความพอใจ คือพอใจในการปฏิบัติความดี สองวิริยะมีความเพียร สามจิตตะมีใจจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้น สี่วิมังสาใช้ปัญญาควบคุมอยู่เสมอ หมายความว่าใช้ปัญญาควบคุมอารมณ์อยู่ตลอดเวลา นี่ว่าปัญญาในที่นี้ ต้องใช้ใคร่ครวญเป็นตัวนำอยู่เสมอที่เรียกกันว่าสัมมาทิฏฐิ นี่ อิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่งฉันทะพอใจอะไร พวกเราบวชเข้ามาเพื่ออะไร หรือว่าเข้ามาอยู่ในเขตพระพุทธศาสนาเพื่ออะไร ผมก็อยากขอนำถ้อยคำการขอบรรพชาเอาสมัยก่อน สมัยใหม่นี่ผมไม่ค่อยอยากจะคบนัก เพราะอะไรๆมันใหม่ไปหมดจนผมไม่ค่อยชอบ ของใหม่ราคาถูกของเก่าราคาแพง อย่างพระพุทธรูปของเก่าๆราคาแพงกว่าของใหม่มาก นี่การคำขอบรรพชาก็เหมือนกันของเก่าราคาแพงกว่าของใหม่ มีจุดหนึ่งที่ได้กล่าวว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา ถึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อจำทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่เราขอบรรพชามาเรามีความมุ่งหมายอย่างนี้ เวลานี้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยังมีถ้อยคำว่าต้องการพระนิพพานอยู่ เหมือนกัน นี่เป็นอนุว่าคำปฏิญาณของเราที่เราจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เราต้องการอะไร เป็นอันว่าเราต้องการพระนิพพาน ในเมื่อเราต้องการพระนิพพานแล้วเวลาเราพอใจเราจะพอใจอะไรฉันทะความพอใจ เราก็ต้องพอใจในพระนิพพาน นี่การที่จะพอใจในพระนิพพานเนี่ยเขาทำยังไงกันถึงจะถึงพระนิพพาน ตอนนี้ไปเราก็ไปดูคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นี่ก็ต้องขุดรากขุดเหง้าของกรรมที่เป็นอกุศลทิ้งให้หมด ได้ก็หนึ่งตัดโลภะความโลภออกจากจิต ด้วยแม้ด้วยการให้ทาน สอง ขุดความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญออกจากจิตเสียให้หมด เมื่ออาศัยการทรงพรหมวิหารสี่ สามตัดความหลงออกไปเสียหมดด้วยอำนาจของปัญญาที่พิจารณาเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในกายและกายไม่มีในเรา เมื่อสรุปรวมง่ายๆเดี๋ยวก็เรียกว่า เราก็พอใจในอริยสัจสี่ คือเห็นว่าสภาวะของโลกทั้งหมดเป็นทุกข์ เอากันง่ายๆชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ และความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความจริงข้อนี้ผมพูดปีหลายสิบครั้ง แต่ว่าท่านทั้งหลายผู้รับฟังนะ เป็นพหูสูตรบ้างหรือเปล่า หรือว่าจำไว้ได้ไหมแล้วก็นำไปคิดนำไปพิจารณาบ้างหรือเปล่า เป็นพหูสูตรแล้วก็เป็นพหูรูด ถ้าเป็นพหูรูดมันก็จำอะไรไม่ได้ รูดปิดเข้าไว้รูดกลางให้ไหลออก ส่วนที่ให้เข้ารูดปิดเสียก่อนมันก็ไม่เข้า ส่วนนี้เข้าไปแล้วรูดให้กว้างเทออกมันก็เลยไม่มีอะไรกัน นี่ถ้าเป็นพระสูตรจริงๆตั้งใจจริงๆเพื่อความดี เราก็ต้องจำกันให้ได้มันเป็นของไม่ยาก แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูสักนิดสิว่าไอ้อะไรที่มันเป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ยังไง ขณะที่เราจะเกิดเราอาจจะไม่รู้ ขณะที่นอนอยู่ในท้องแม่ท้องพ่อเราอาจจะไม่รู้ แต่ความจริงมันทุกข์ อยู่ในท้องแม่ตอนนั้นถ้าแม่กินของร้อนจัดร้อนเดือดร้อนเป็นทุกข์ กินของเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเดือดร้อนเป็นทุกข์ แม่ใช้กำลังกายเคลื่อนไหวมากเกินไปเป็นทุกข์อยู่ข้างในมันเหนื่อยทุกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแม่เดินแรงๆวิ่งแรง นี่มันก็เป็นทุกข์ ต่อมาเมื่อร่างกายโตขึ้นมา เมื่อร่างกายโตขึ้นมาแล้วเหยียดขาเหยียดแข้งเหยียดขาไม่ไหวนั่งคุดคู้อยู่ในท้องแม่เป็นทุกข์ มันจะเมื่อยก็เมื่อยมันจะปวดก็ปวดมันก็เหยียดไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่เข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ว่างๆลองนั่งกอดเข่าเล่นโกโก้สัก3 ชั่วโมง แบบคนที่อยู่ในท้องนั่งคุดคู้เอาเข่ายันขึ้นมาถึงอกเอาแขนรัดเข้าไว้ อย่างนี้ลองนั่งพิจารณาดูแล้วอยู่ในท้องแม่เป็นเดือนๆแบบนี้มันจะทุกข์ขนาดไหน เราจะมีทุกขเวทนาใดๆท่านผู้เป็นแม่ก็ไม่ทราบ เด็กที่ต้องตายในท้องเสียนับไม่ถ้วน เพราะว่ามารดาบิดามองไม่เห็นทุกข์ของลูกภายในว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง นี่ขณะที่เกิดมันทั้งในมันเป็นทุกข์ถ้ามองไม่เห็น ออกมาจากครรภ์มารดาขณะที่อยู่ในครรภ์มารดานี่มันก็ทุกข์ ออกมาแล้ว อยู่ในครรภ์มารดาและความอบอุ่นจากไฟธาตุของร่างกายมารดาออกมากระทบกับอากาศใหม่ๆเกิดการแสบตัว เสียงร้องจ้าปรากฏนั่นแสดงว่ามันทุกข์หนัก เจ็บแสบทั้งตัว นั่นก็เป็นทุกข์พอออกมาเป็นเด็กขี้ตรงนั้นเยี่ยวตรงนั้น มันเลอะเทอะไปหมดเด็กก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนธรรมดา ไอ้การสกปรกโสโครกอย่างนั้นมันทนไม่ไหวจึงได้ร้องออกมาแสดงถึงความทุกข์ แต่จะหิวอาหารต้องการจะกินอาหารแม่ก็ยังไม่รู้จะต้องร้องออกมาแล้วถึงจะรู้ว่าหิว มันหิวจนทนไม่ไหวจึงต้องร้องนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์ รวมความว่าเกิดเป็นทุกข์เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหาอะไรเป็นสุขไม่ได้ อารมณ์สั้นๆเป็นว่าความหิวความกระหายทุกวันนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายทุกวันที่ปรากฏมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ บางครั้งมีความปรารถนาไม่สมหวังมันมีความสุขหรือความทุกข์ ถ้าการปวดอุจจาระปัสสาวะมันสุขหรือมันทุกข์ เป็นทุกข์ถ้ามันจะตายขึ้นมาล่ะ มันสุขหรือมันทุกข์ นี่แล้วก็นั่งคิดเอากันไปตามความเป็นจริง ใช้ปัญญานิดเดียวนี่มันก็เห็นว่าทุกข์ แต่คน มีตากระทู้หูกระทะเท่านั้นเป็นพวกพหูรูต ไม่ใช่พหูสูตรถ้าพหูสูตรแล้วก็เขารู้ทุกข์กันมานานแล้ว นี่เมื่อทุกข์ไม่เกิดขึ้นมาอย่างนี้จะนั่งภาวนาเวลานี้ให้มันหมดแต่มันเกินเวลา แล้วก็ไม่มีความจำเป็นทุกคนมันมีทุกข์อยู่แล้วถ้าใช้ปัญญานิดเดียวก็มองเห็น นี่ก็เป็นนั่งว่าทุกข์มันมาจากไหนนี่เราพอใจมองความทุกข์ฉันทะ ทุกข์มันก็มาจากความอยากที่เรียกกันว่าตัณหา อยากอะไรอยากรักในเพื่อนในเพศตรงกันข้าม อยากรวย อยากโกรธ อยากหลงว่านั่นเป็นของกูนี่เป็นของกูนั่นมันทุกอย่างทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของกูไปหมด นี่อาศัยความอยากที่กล่าวมานี้แล้วมันเป็นปัจจัยให้เกิด เพราะว่ายังติดความอยากอยู่เพียงใดเราก็ต้องเกิดมาหาความทุกข์ ในเมื่อเรามีความอยากอยู่มันทุกข์ เรายังขืนอยากต่อไปเราก็หาความสุขไม่ได้ ตอนนี้ทำยังไงก็หาทางทำลายความทุกข์ ทำลายเหตุของความทุกข์คือความอยาก ไอ้หนึ่งอยากรัก แม้ทำลายยากเหลือเกิน อยากรวย มันอยากมาเสียนานแล้วทำลายยาก และอยากโกรธอยากพยาบาท ทำลายยาก อยากหลงว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราทำลายยาก ทำไมจึงว่ายากเพราะมันติดใจมานานแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่แหละสำคัญนัก ส่งเสริมให้ลูกหลานทั้งหลายสร้างความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า พอลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเถอะ อยากจะหาคู่ครองให้ลูก มันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาไปเสีย แต่ไปถามตัวเองว่าไอ้การมีลูกมีหลานมันเป็นสุขเป็นทุกข์บอกโอ้ยทุกข์เหลือเกินจ้ะ แหมมันเดือดร้อนลูกแต่ละคนเลี้ยงมากว่าจะโตได้ก็เสียเงินเสียทองกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่พอใจ บางคนลูกอกตัญญูไม่รู้คุณก็เสียอกเสียใจ แต่ความทุกข์อย่างนี้มันมีแก่ตัวนะตัวไม่ได้จำเมื่อลูกสาวลูกชายโตขึ้นอยากจะหาคู่ครองให้ คิดว่ามันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา มันจะได้มีความสุข ก็ไอ้ตัวเองเนี่ยสร้างภพกับความทุกข์มาแล้วแล้วคนอื่นมันกระทบมันประสบเหตุอย่างไหนเหล่านั้นเข้ามาจะเป็นความสุขตรงไหน นี่ครูใหญ่มันอยู่ใกล้แบบนี้มันยังละยาก ใครล่ะก็พ่อกับแม่นั่นแหละเป็นตัวสำคัญมาก ในตัวโลภโมโทสันนี่ก็มันเหมือนกันท่านพ่อท่านแม่นั่นแหละเป็นครูที่ดีที่สุด สั่งให้แต่เกียรติแต่กายโลภโมโทสันไม่มีจังหวะถ้าหากินด้วยสัมมาชีวะพระพุทธเจ้าไม่ว่า สอนให้โกงเขาบ้างให้ยื้อแย่งทรัพย์สินเขาบ้างให้ยักยอกเขาบ้างนี่พระพุทธเจ้าทรงตำหนิ ว่าเป็นความโลภข้อสำคัญก็อยู่ที่พ่อแม่เนี่ยสำคัญแต่พ่อดีแม่ดีแล้วลูกมันเสียไม่ได้ ไอ้ลูกที่จะเสียได้เพราะพ่อไม่ดีแม่ไม่ดีมา ตอนเด็กๆตามใจกันเกินไปเอาลูกไว้ไม่ได้แล้วก็มานั่งเป็นทุกข์ ในความโกรธความพยาบาทนี่ก็เหมือนกันคบค้าสมาคมกันมานานผู้ใหญ่มักจะสอนเด็กเสมอให้จำไว้ว่าใครเขาทำไม่ถูกใจ คิดแก้มือคิดหักล้างให้ได้นี่ก็อาศัยผู้ใหญ่ไม่ดีสอนให้เด็กเสีย และนี่เราก็เลยเสียเด็กมันก็ถอนไม่ออก ในการจำมันนั่นของเรานี่ของเรานั่นของเรา คนแก่แสนจะแก่หนังเหี่ยวหนังย่นเคยไม่เคยคิดว่าตนจะตาย ยังคิดห่วงใยสองลูกสองหลานว่านั่นของกูนี่ของกูนั่นของกู แบบนี้ไม่เป็นเรื่อง เนี่ยตัวอาจารย์ใหญ่มันอยู่ในบ้าน นี่เราจะมาต่อต้านกับอารมณ์แบบนี้มันก็ต้องหนักหน่อย เพราะว่าตั้งสร้างอารมณ์กันใหม่ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงแนะนำว่าต้องใช้วิริยะความเพียรอย่างหนัก ใช้เหตุใช้ผลว่าทำไมหนอเราจะตัดราคะความรักในเพศเสียได้ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะตัดโลภะความโลภเสียได้ ทำอย่างไรหนอเราจะตัดความโกรธความพยาบาทเสียได้ ทำอย่างไรหนอเราจึงจะตัดความหลงเสียได้ เพราะไอ้ตัวทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ในอริยสัจ ต่อมาแล้วก็นั่งพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ว่าท่านแนะนำว่าอย่างไงว่าอ๋อการจะตัดความรักในเพศนะหรือ ก็ต้องใช้กายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานที่เข้าประหัตประหารมัน ไม่ช้าความรักในเพศมันก็สลายตัวเพราะปัญญามันเกิดรู้ความเป็นจริง เราจะตัดความโลภโมโทสันก็ใช้เมตตากรุณาทศรการมีการให้ทานเป็นการผลักดันความโลภให้ออกไป เราจะทำลายความโกรธความยำบายก็ได้อำนาจพรหมวิหารสี่ เราจะเป็นผู้ไม่ยึดถือ เราจะมีเป็นผู้มีปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พิจารณาดูร่างกายมันเชื่อเราบ้างไหม เราเลี้ยงมันเท่าไหร่แนะนำมันเท่าไหร่มันไม่เคยเชื่อ นี่ตัวนี้จะทำลายมันได้ครับมันก็มีกำลังต่อต้านมาก ก็ต้องใช้วิทยาความเพียรค่อยเคาะไปทีละเล็กเคาะไปทีละน้อย ไม่ใช่ว่าจะมาทำกันทีเดียวหมดวันนี้ยังไม่เคาะนะ เพราะวันเริ่มต้นให้รู้จักใช้ที่บาทสี่ ต่อมาองค์สมเด็จพระมหามุนีตรัสว่าจะให้มีผลจริงๆต้องเอาใจเข้าไปจดจ่อในเรื่องนั้นไว้เสมอคือจิตตะ เหมือนกับที่อธิบายไว้ในพระอุโบสถวันนี้ว่าคำภาวนาหรือว่าพิจารณาเนี่ยอย่าปล่อยให้ว่างจากอารมณ์ของจิต คืออย่าให้จิตมันว่างถ้าจิตมันว่างจากภารกิจการงานอย่างอื่นแล้วก็ภาวนาไว้พิจารณาไว้ มันก็จะทรงอารมณ์อยู่สบายอารมณ์จะทรงอยู่เมื่ออารมณ์ทรงอยู่แล้ว การใช้คำภาวนาทำให้จิตทรงตัวมีสติสัมปชัญญะ การใช้พิจารณาเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา เหตุทั้งสองรายการนี้ต้องจิตตะคือเอาใจจดจ่อจ้องเข้าไว้เสมออย่าให้มันคลาดจากจิต เมื่ออารมณ์จิตของเราสามารถจะทรงอารมณ์นี้อย่างนี้ได้เป็นปกติ หมายความว่าอารมณ์ไม่ว่าง ว่างจากการคิดอย่างอื่นเมื่อไรคำภาวนาเกิดขึ้นกับใจทันที หรือว่าอารมณ์พิจารณาเกิดขึ้นกับใจทันที ถามบางทีท่านจะบอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ไหว แต่ผมก็ต้องตอบว่าไหวไม่เห็นมันยาก สร้างอารมณ์ให้มันชิน ภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงไม่ได้จำกัดไว้ ชอบใจอะไรเอาได้หมด ว่าคราวนี้เราจะสอนมหาสติปัฏฐานกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเริ่มไปด้วยมหาสติปัฏฐานสูตรแบบพิสดาร และก็จะสอนกันไว้ประเภทเป็นมาตรฐานประจำสำนัก ต่อไปก็ใช้มหาสติปัฏฐานสูตรเป็นปกติ และความจริงตอนเช้ามืด ท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสียง ควรจะใช้ปฏิปทา อริยะคือพระโสดาบันกับ บารมี10 ประการวนตอนเช้ามืดไว้ก็จะมีประโยชน์ แล้วก็สลับกับอย่างอื่นบ้างเป็นการทบทวนกำลังใจ เพื่อบรรดาท่านผู้รับฟังได้กำหนดถูก ในเมื่อเราใช้จิตใจจดจ่ออยู่อย่างนี้หากว่าจะบอกว่ายากผมจะตอบว่าไม่ยาก เมื่อมีอารมณ์ชินและอารมณ์จิตมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเอง เพราะว่าอารมณ์นิดหนึ่งมันจะจับอารมณ์นั้นขึ้นมาทันที และหลังจากนั้น องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ใช้วิมังสาตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปก่อนที่จะภาวนาก่อนที่จะพิจารณา แล้วก็จะใช้ฉันทะความรักความพอใจ วิริยะความเพียรจิตใจใจจิตจิตตะเอาจิตใจไปจดจ่อ ตอนนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไว้เสมอ ว่าสิ่งที่เราจะทำอย่างนี้การพอใจอย่างนี้ ถูกต้องตามบทบัญญัติที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้หรือเปล่า ถ้าถูกต้องตามนั้นใช้ได้ ถ้าไม่ตรงใช้ไม่ได้จะรู้ได้ยังไงตำรับตำรามีคำสอนมี จะทำเป็นพวกพหูรูตนะ จงเป็นพหูสูตร ถ้าทำเป็นพหูรูตแล้วก็ลงอเวจีมหานรกกันแน่เพราะอยู่ในเขตปูชนียบุคคล นี่ในเขตปูชนียสถานชาวบ้านชาวเมืองเขาไหว้ ชาวบ้านชาวเมืองเขายกมือไหว้เขาบูชาให้ข้าวกิน เราไม่ใช่ฆราวาสธรรมดา ต้องทำตัวให้ถูกต้อง ตอนนี้เราจะใช้ความภาคเพียรก็ต้องเพียรให้มันถูกจังหวะ เพียรอย่างไหนจะสังหารอะไรกันแน่คำว่าสังหารนี่ไม่ใช่สังหารคนสังหารกิเลส จะจับจะเล่นจัดการข้อไหนกันแน่ แล้วก็รับฟังกันต่อไป ถ้าคำสอนนี่มันจะช้าไปแล้วก็เอาแบบฉบับเก่าๆมหาสติปัฏฐานสูตรก็ดี คำสอนในปกิณกะสารธรรมในคู่มือกรรมฐานก็มีอยู่แล้ว ตำรับตำรามีครบถ้วนไม่น่าจะมีอะไรที่ใช้คำว่าไม่รู้ว่าเป็นเครื่องปฏิบัติ และก็ก่อนจะใช้จิตตะก็ใช้ปัญญาใคร่ครวญให้ดี เป็นอันว่าวิมังสาข้อนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญที่สุด ต้องใช้ประกอบอยู่ตลอดเวลา พยายามใคร่ครวญอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราจะควรทำมันจะถูกจะต้องจะผิดเป็นประการใด เราจะแก้จุดไหน มันจะถูกไหมพระพุทธเจ้าว่ายังไงถ้าแก้แบบนี้องค์สมเด็จพระญาณศรีทรงแนะนำหรือเปล่าว่ามันถูกหรือมันผิด นี่เป็นอันว่า ถ้าพวกเราทั้งหมด มีอิทธิบาททั้งสี่ประการ ปฏิบัติควบคุมกำลังใจไว้ปฏิบัติ ทั้งพระวินัยและธรรมะและสมถวิปัสสนา คำว่ายากในการในปฏิบัติทางการปฏิบัติมันก็ไม่มี แต่ว่าที่ทำอะไรกันไม่ได้ดีก็ขาดอิทธิบาทสี่ บวชเข้ามาแล้วก็เรียกว่าสักแต่ว่าบวช ไม่ได้มุ่งความดีในพระพุทธศาสนา เป็นอุปสมะปชีวิกาบวชอาศัยพระศาสนากินอย่างเดียวเท่านั้น อย่างนี้ก็เป็นเหยื่อของอบายภูมิ อรบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับการแนะนำกันในวันนี้เห็นว่าจะเป็นการสมควรก็เวลา ต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลาย จงปฏิบัติธรรมะตามกำลังใจที่ท่านตั้งใจไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์จิตจงคิดไว้เสมอว่า เรามุ่งเป็นพระอริยเจ้ากัน ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งบวชให้เปลืองข้าวของชาวบ้านอย่างเดียวซึ่งเป็นไม่เกิดประโยชน์ พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบัน ต้องการโดยเฉพาะหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานคิดไว้ สองความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัยเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญา และสามมีศีลบริสุทธิ์ สี่มีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ การปฏิบัติของท่านจะนั่งอยู่ท่าไหนก็ได้ตามอัธยาศัย จะยืนก็ได้จะเดินโดยแบบจงกรมก็ได้จะนอนก็ได้ เวลาเลิกท่านจะเลิกเวลาไหนก็เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านจะไม่กำหนดเวลาให้ และต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งใจปฏิบัติความดีตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แนะนำมาแล้วนี้จนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี